สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนครับผม มื้อนี้ก็มาพอกับช่องหยุน Channel เหมือนเดิมครับผม อันนี้จะพามาเบิง แผงโซลาร์เซลล์ ไอ้ข้างหน้าครับมันติดไว้ ข้างกัน <laughs> อันนี้เนี่ยไปดูมันเป็นคอกหมูนะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้มันคอกโซลาร์เซลล์ <laughs> คือว่า ของหน้าเรามันอยู่ไกลนะครับจึง ไอ้สร้างเพิ่นจึงต่อท่อขึ้นแนวนี้ เพื่อให้มันส่งไกลระยะ ทางก็อยู่ที่200 เมตร เป็นอย่างต่ำนะครับที่ส่งไป สูบน้ำเส ลึก ประมาณ5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร ขั้นต่ำนะครับ เป็นแผงปั๊ม3 นิ้ว อันนี้เป็นปั๊ม3 นิ้วนะพี่น้อง โซล่าปั๊ม3 นิ้ว ดีกว่าของผมอีกพี่น้อง ของผมเป็นโค้งไม้ไผ่ อันนี้เวลาตอนนี้มันค่ำเลยพี่น้องไม่ได้ ไอตอนน้ำไหลให้เบิ่ง8 แผงนะครับ ข้างหน้าเรา8 แผง ตู้ control ตู้ควบคุม น่ะ มาถามผู้ใส่บ้างครับพี่น้อง นี่คนใส่แผง
ใส่แผงว่าเป็นคนใส่แผง
นะพ่อนะครับพี่น้องเพิ่งติดโซเชียลไป
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้
ผมไฟมากัน
มาเลี้ยง เฮ้ย ไอ้หนู
อันนี้กำลังตัดผมให้หมานะครับ โอเค ใจดีพี่น้อง
สูบขึ้นไปถึงคุณนะพี่น้อง200 เมตร
หามาใส่เด้อ หามาลงทุน มีน้ำ สะดวกสบายทุกอย่าง
อันนี้เป็นชุดฐาน แผง ฐานโครงสร้างแผงโซลาร์เซลล์นะ8 แผง น้ำไหลแรงพี่น้อง
น้ำไหลแรง
สูบน้ำเสแม่น้ำ
น้ำซีบ
น้ำใหญ่ มื้อนี้บ่ได้สูบให้เบิ่งพี่น้องมาบ่ทัน มาค่ำแล้ว ครับผู้ใดอยากเบิ่งว่าน้ำไหลแห้งมาไหนก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะพี่น้องใต้คลิปเลย สิถ่าย ให้เบิ่งรอบหน้ายุดรอบหน้านะครับ รอบนี้ก็ ถ่ายให้เบิ่งว่า200เมตรเขาติดตั้งท่อกันแนวใดนะครับมันส่งหอด ขอบคุณนภรนะพี่น้อง <laughs> นภรคนสวย
ขอบคุณค่ะ
ได้ที่เขามาเบิ่งกะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆช่องหยุน Channel นั่นไม่ได้พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆคุณครับ